แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลิกนรกกลับมาคว้าผลเสมอสุดมันกับ Tottenham ฮอตสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกต้องร้องว้าวและยกให้เป็นหนึ่งในแมตช์ที่สนุกที่สุดของฤดูกาล เกมนี้เต็มไปด้วยความดราม่าความกดดันและอารมณ์ที่สวิงไปมาราวกับโรคไบโพล่าในสนาม เพราะทั้งสองทีมต่างเล่นด้วยความมุ่งมั่นและเต็มไปด้วยความกระหายชัยชนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายเกมที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จนกลายเป็นแมตช์ที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกโซเชียล เริ่มเกมมา ManUnited ดูเหมือนจะเข้าสู่โหมดมั่นใจอีกครั้ง หลังจากช่วงหลังมีฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวา แต่เกมนี้พวกเขาเปิดฉากได้ดีเดินเกมรุกใส่สเปอร์ทันทีด้วยความเร็วและพลังที่แฟนบอลคิดถึงบรูโน่แฟร์นันด์สและมาคัส แรชฟอร์ดพยายามเชื่อมเกมอย่างมีจังหวะในขณะที่สเปอร์เองภายใต้การคุมทีมของอังเก้ พอสเตโคกลูก็ไม่ได้มาเพื่อรับอย่างเดียวพวกเขายังคงสไตล์เปิดเกมบุกใส่แมนยูอย่างไม่กลัวทำให้รูปเกมสนุกตั้งแต่ต้น แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้ถูกพูดถึงมากที่สุดคือการที่แมนยูเหมือนเป็นทีมสองบุคลิกหรือที่แฟนบอลเรียกว่าไบโพล่ายูไนเต็ดเพราะครึ่งแรกพวกเขาเล่นได้ยอดเยี่ยม ครองเกมมีโอกาสและได้ประตูขึ้นนำก่อนจากจังหวะสุดสวยของบรูโน่ที่วางบอลทะลุให้แรชฟอร์ดหลุดไปยิงผ่านผู้รักษาประตูของสเปอร์อย่างเฉียบคม เสียงเฮดังลั่นจากฝั่งกองเชียร์ปีศาจแดงที่เชื่อว่าเกมนี้จะกลับมาเก็บชัยชนะได้แน่ แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเหมือนแมนยูอีกทีมหนึ่งลงมาในสนาม พวกเขาเริ่มเสียบอลง่ายไม่สามารถควบคุมจังหวะเกมได้เหมือนครึ่งแรกและแน่นอนว่าสเปอร์ไม่ปล่อยโอกาสนี้ไป พวกเขาเดินหน้าบุกใส่แบบไม่หยุดพัก เกมของสเปอร์ดูมีพลังและรวดเร็ว ซนฮึงมินและเจมส์แมดดิสันเล่นได้โดดเด่นโดยเฉพาะซนที่เป็นหัวใจของแนวรุก ใช้ความเร็วและความเฉียบคมสร้างปัญหาให้แนวรับของแมนยูตลอดเวลา และในที่สุดความผิดพลาดเล็กน้อยของแนวรับปีศาจแดงก็ถูกลงโทษเมื่อสเปอร์ได้ประตูตีเสมอจากจังหวะต่อบอลสุดสวยของแมดดิสันที่จ่ายทะลุช่องให้ริชาร์ลิซอนยิงเข้าไปอย่างเฉียบคม หนึ่งถึงหนึ่ง เสียงเฮจากแฟนสเปอร์ดังสนั่นขณะที่ฝั่งแมนยูเริ่มออกอาการเสียสมาธิ พวกเขาดูสับสนในแผนการเล่นบรูโน่เริ่มหงุดหงิดที่เพื่อนร่วมทีมเสียบอลง่าย และแฟนบอลในสนามก็เริ่มรู้สึกถึงความไบโพล่าของทีมอีกครั้ง แต่เรื่องยังไม่จบเท่านั้นเพราะไม่นานหลังจากสเปอร์ตีเสมอ พวกเขาก็พลิกแซงขึ้นนำจากลูกโหม่งของเบน เดวีที่ขึ้นมาซัดเต็มหัวในกรอบเขตโทษ บอลพุ่งเสียบเสาอย่างสวยงาม สองถึงหนึ่ง แมนยูถึงกับช็อกทั้งสนามกลายเป็นเสียงเฮของแฟนสเปอร์ เกมดูเหมือนจะจบลงแล้วเพราะช่วงนั้นแมนยูแทบไม่มีแรงพลิกสถานการณ์ได้เลย แฟนบอลบางคนถึงขั้นเดินออกจากสนามก่อนหมดเวลา แต่ความมหัศจรรย์ของฟุตบอลคือ อะไรก็เกิดขึ้นได้ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งใน สิบ นาทีสุดท้ายของเกม การเปลี่ยนตัวของเอริกเทนฮากกลายเป็นกุญแจสำคัญเมื่อเขาส่งอเลฮานโดร กานาโช และสกอตแม็กโทมิเนลงสนามสองคนนี้เปลี่ยนจังหวะของเกมทันที กานาโชใช้ความเร็วลากเลื้อยทางฝั่งซ้าย ส่วนแม็กโทมิเนเติมขึ้นสูงอย่างกล้าหาญ และแล้วในนาทีที่ แปดสิบแปด ความพยายามของปีศาจแดงก็สำเร็จผล กานาโชเปิดบอลเข้ากลางอย่างแม่นยำ บรูโน่แฟร์นันด์สโฉบเข้ามาซัดด้วยเท้าขวาเต็มแรง บอลพุ่งเข้ากลางประตูชนเสาเข้าประตูไปอย่างสุดสวย สองถึงสอง ทั้งแฟนบอลแมนยูในสนามและทางบ้านระเบิดเสียงเฮออกมาพร้อมกัน ความกดดันความหงุดหงิดและความผิดหวังที่สะสมมาตลอดทั้งเกม ถูกปลดปล่อยออกมาทันที ช่วงเวลาทดเจ็บสุดท้ายทั้งสองทีมยังคงเปิดเกมใส่กันแบบไม่มีกลัว สเปอร์สมีโอกาสจะได้ประตูชัยจากลูกยิงของซน ฮึงมินที่เกือบเข้าแต่โดนโอนาน่าปัดออกไปได้อย่างเหลือเชื่อ ส่วนแมนยูเองก็มีโอกาสสวนกลับจากกานาโช แต่จังหวะสุดท้ายบอลข้ามคานไปนิดเดียว จบเกมเสมอ สองถึงสอง แบบสุดมันแฟนบอลทั่วโลกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละฟุตบอล เกมนี้นอกจากจะเต็มไปด้วยความมันแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาและศักยภาพของทั้งสองทีม แมนยูยังคงมีปัญหาในเรื่องของความสม่ำเสมอ พวกเขามีช่วงเวลาที่เล่นดีมาก แต่พอเสียสมาธิก็หลุดทันทีเหมือนทีมที่มีสองบุคลิกในเกมเดียวกัน ซึ่งเป็นเหตุผลที่แฟนบอลเรียกว่าไบโพล่ายูไนเต็ด แต่ในอีกด้านหนึ่งเกมนี้ก็แสดงให้เห็นว่าทีมยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขายังมีหัวใจนักสู้และความเชื่อในชัยชนะจนวินาทีสุดท้าย สำหรับสเปอร์เกมนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าทีมของอังเก้ พอสเตโคกลูพัฒนาอย่างต่อเนื่อง พวกเขาเล่นเกมรุกได้สนุกน่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยพลังนักเตะอย่างแมดดิสันและซนทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่ยังขาดคือ ความเยือกเย็น ในช่วงท้ายเกมเพราะหากพวกเขารักษาความแน่นอนในแนวรับได้อีกเพียงเล็กน้อย เกมนี้น่าจะจบลงด้วยชัยชนะ อีกจุดที่แฟนบอลไทยพูดถึงอย่างมากคือการที่ แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ถูกหยิบมาแซวในโลกออนไลน์เป็นวลีฮิตที่ใช้เปรียบเปรยถึงความมันของเกมนี้ เพราะจังหวะพลิกไปพลิกมาของทั้งสองทีมมันคล้ายกับตำนานลูกหนังยุคเก่าที่สร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลไทย ทุกจังหวะในเกมนี้มีความดราม่าเหมือนดูหนังแอคชั่นที่ไม่มีพัก บรรยากาศในสนามหลังจบเกมเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ฝั่งแมนยูมีทั้งความดีใจที่ทีมไม่แพ้ และความกังวลเกี่ยวกับฟอร์มที่ไม่คงที่ ส่วนฝั่งสเปอร์ก็มีทั้งความภูมิใจในฟอร์มการเล่น และความเสียดายที่พลาดชัยชนะในบ้าน แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับเหมือนกันคือ นี่คือเกมที่โคตรมัน หลังเกมเอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์ว่าเขาภูมิใจกับนักเตะที่ไม่ยอมแพ้ แม้ทีมจะมีข้อผิดพลาดแต่ก็แสดงให้เห็นถึงหัวใจและความเชื่อในกันแอละกัน เขายอมรับว่าทีมยังต้องปรับปรุงหอลายจุด โดยเฉพาะการคุมเกมในช่วงครึ่งหลัง แต่สิ่งที่สำคัญคือทีมยังคงสู้จนนาทีสุดท้าย ส่วนอังเก้พอสเตโคกลูผู้จัดการทีมสเปอร์กล่าวว่าเขาพอใจกับฟอร์มของลูกทีมแต่ผิดหวังกับผลลัพธ์ เพราะรู้สึกว่าทีมสมควรได้สามแต้ม อย่างไรก็ตามเขามองว่าเกมแบบนี้คือบทเรียนสำคัญในการพัฒนา เขาชมแมดดิสันและซนที่เล่นได้ยอดเยี่ยม รวมถึงยืนยันว่าทีมจะยังคงยึดแนวทางฟุตบอลบุกที่แฟนบอลชื่นชอบต่อไป สำหรับแฟนบอลทั่วโลกเกมนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลทันที หลังจบเกมคำว่า ManUnited บีโปล่ากลายเป็นคำที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในทวิตเตอร์และ เฟซบุ๊ก เพราะมันสะท้อนถึงความจริงของทีมที่เปลี่ยนฟอร์มไปมาอย่างคาดเดาไม่ได้ในเกมเดียว ในขณะที่แฟนสเปอร์เองก็ใช้แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ซี โอ วาย เอส และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสเปอร์สดีนาเพื่อแสดงความภูมิใจในทีมที่ต่อสู้จนสุดทาง สุดท้ายแล้วเกมนี้ไม่ได้มีแค่ผลเสมอ สองถึงสอง แต่ยังมอบอารมณ์ความตื่นเต้นและบทเรียนมากมายทั้งในแง่ของแท็กติกความมั่นใจและความมุ่งมั่นของทั้งสองทีมมันคือหนึ่งในแมตช์ที่ย้ำเตือนว่าเหตุผลที่คนรักฟุตบอลไม่ใช่เพราะมันคาดเดาได้แต่เพราะมันสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ในเสี้ยววินาที แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเป็นทีมที่มีเอกลักษณ์ในความไม่แน่นอนแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังคงมีจิตวิญญาณของปีศาจแดงที่ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร ส่วน Tottenham ฮอตสเปอร์ก็ยังคงเดินหน้าบนเส้นทางของฟุตบอลเกมรุกที่เต็มไปด้วยความหวังและความสนุก เกมนี้อาจไม่มีผู้ชนะในสกอร์แต่มีผู้ชนะในใจแฟนบอลแน่นอนเพราะมันคือเกมที่แสดงให้เห็นถึงความงดงามของฟุตบอลในแบบที่แท้จริง เดือดมันดราม่าและเต็มไปด้วยหัวใจแห่งการแข่งขัน